ลูกรักของพ่อทุกคนตอนนี้ไปก็มาดูอันดีกันสถานที่เรานั่งบริเวณที่เราผ่านมาก่อนที่เราจะมาถึงใสงามเราก็วแวะที่ปราสาทพิมายก่อน,น,นเรียกได้ว่าปราสาทหินพิมายความจริงในที่นี้ปราสาทนี้เขาสร้างเลยหินแข็งแรงโลกรก เอามาเทียบกับร่างกายของเราแลยหินมันแข็งแรงมากร่างกายเราอ่อนโปกเปียกเหลวเละไม่เหมือนกับหินเขาสร้างโดยวิจิตการตามีกิจกรรมต่างๆน่ารักคนโบราณนี่รู้สึกว่าฉลาดจะมีความสามารถสูงตามนองเสือประวัติเขาบอกว่าเจ้าขอม ที่ลองท้ายว่าวรามันทั้งสามมันวรมมนวรมมนบวรมนวรมนก็เดียวสามมันแล้วกันจะสร้างกันทน้งสามวาระเป็นที่สําหรับเซการะบูชาเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์สมัยโนโนโลูกรักราชธานีคุณระราชาก็ทําในบ้านไม้เรายัางจะเห็นได้ว่าที่จังหวัดพิษณุโลก พระราชฐานของพระนารายมหาราชที่เคยเป็นประทับเป็นบ้านไม้หลังใหญ่จัดเป็นห้องหลายห้องพ่อเคยขึ้นไปแล้วก็นึกถึงความหลังนึกถึงความหลังว่าถ้าพระนารายท่านทรงอยู่ท่านจะประทับตัวไหนบ้างที่นี่ห้องอะไรนี่ห้องทำไรพ่อก็ได้เดาๆไปเท่านั้น มันจะถูกจะต้องแล้วไม่ก็ไม่สับเราไปเรามาคิดว่าพะระนารายณ์นี่คงจะชอบบูชาพระนัง่งบูชาพระนั่งสวดมนต์นั่งเจริญพระกรรมฐานแผ่เมตตาจิตเพราะว่าน้ำประไทยของพระมหากษัตริย์ส่วนใหญ่เป็นน้ำประทัไทยของบุคคลผู้มุ่งความดีกับปวงชนชาวประชาชาวประส์นิกรของพระองค์ เแล้วเดี๋ยวก็เลี้ยวไปหาบห้านอะไรร้อยวันมันก็ไม่จบ <c oughs> ไมน่นว่ามองดูประสาทลูกรักคิดไหมหรือเปล่าว่าประสาทเนี่ยเมื่อดีดแข็งแรงสวยสดก็งามมีกำแพงล้อมรอบแต่้ว่าเวลานี้ประสาทแป่นพังอยู่แล้วที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกเป็นนิจจง มองดูประสาแลรวก็หันก็มามองตัวตัวโลกเองได้มองดูพ่อก็ได้พ่อเกิดมาพ่อไม่แก่เท่านี้หรอกโลกพ่อเป็นเด็กต่อมาพ่อก็เป็นหนุ่มต่อมาก็เป็นวัยกลางคนเวลานี้เป็นวัยกลิ้งคนแล้วไม่ใช่วัยกลิ้งคนอื่นกลิ้งตัวเองมันจะเดินไม่ไหวแข้งขาจะไปไม่ไหวอยู่แล้วจะกลิ้งอยู่แล้ว แล้วต่อไปไม่ชาก็เป็นวัยผีลูกรักทุกคนก็มีสภาพอย่างนั้นตอนนี้เอาจิตนึกวาดภาพว่าชีวิตที่ผ่านมามีกี่อัตภาพที่เกิดในโลกมนุษย์เกิดเป็นคนก็เกิดเกิดเป็นสตัตว์เล้ยงางก็เกิดจิตวาดภาพนึกถึงความหลังตั้งจิตคิดว่า อาัภาพที่ผ่านมาแล้วเท่าไรจงปรากฏกระสายใจของข้าพเจ้าเวลานี้ภาพของทุกคนก็จะปรากฏดูทีที้ว่าเราทิ้งร่างกายมาแล้วเท่าไรแล้วทําไมเราจะโมวสนใจกับร่างกายนี้เกินไปมีบางคนก็ยาวสนใจกับร่างกายเขา,าคนอื่นแต่เรื่องปุเพสนิวาสพ่อไม่เถียง ถ้ามันมีความจำเป็นจะต้องแต่งงานก็คิดว่าแต่งชาตินี้ชาติเดียวก็ดีเมืนกันเข้าไประปจนกับความทุกข์ให้มันจริงๆจะร้อยทุกข์แห่งการคลองคู่อยู่ครองกันมันทุกข์ขนาดไหนแต่ถ้าหากว่าเป็นปุปเพสนิาวาสแล้วแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันเห็นใจถือว่าเข้าโรงเรียนโรงงานฝึกก็แล้วกัน สำหรับประสาทหินพิมายที่ตรงนั้นแล้วก็ที่ตรงๆด้าบริเวณที่เรานั่งอยู่นี่ <c oughs> รอบๆบริเวณนี้ <c oughs> ไม่ใช่จะมีเมืองมีพระราชาแต่พวกวรมันท่านั้นพวกวรเราก็เคยเป็นพระราชาอยู่ใช้นามสมัยนั้นใช้นามว่าพรหมทัตหมดเหมือนกับขอมก็ลงท้ายว่าวรมันหมด ฝ่ายพวกไทยก็ขึ้นต้นเดิพรมทัตเตลงท้ายเดิพรมทัตโคลาวาเนือไทยก็เป็นคนพวกเดียวกันทีน,นี้จะขอกล่าวพรมทัตให้ลึกเข้าไปอีก <c oughs> ลึกเข้าไปจากพรมทัตของไทยก็คือเป็นพรมทัตในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเราสวยป,ประชาติเป็นปาจิตตกุมาร <c oughs> เล่าเรื่องกันสังนิดดีไหม ย้อนหลังไม่ต้องผู้ใหมากผ่านคนหญิงโมมากนนึกสุทภาบบอกเวลานั่งคนหญิงโมท่านทําอะไรบ้างท่านเป็นผู้หญิงธรรมดาแต่เมื่อเวลาข้าศึกเข้ามาถึงที่แม้แต่นารีก็มีพิษเหมือนกับลูกพญา,าน,นาคไม้จะเป็นนาคตัวเมียก็มีพิษถ้าช่างจะเป็นช่างพังคือช่างตัวเมียก็มีกําลังกลา้า ฉะนั้นคนหญิงโมซึ่งเป็นสาวชชยไทยใจกล้าประกอบไปได้วยปัญญา <c oughs> ยอมเสียสละกายนิดหนึ่งเพื่อส่งชาติยอมเพื่อรักษาชาติให้คงอยู่และเวลานี้ความดีของท่านยังปรากฏเขายังหล่อนุสาวรีไว้แต่ว่าร่างกายของท่านหญิงโมไปท่างไหนหมดเวลานี้เราเหลือแต่ภาพ นี่ความโหยหขนแห่งใจไม่ได้เกิดขึ้นถ้าได้คิดเมามันในการมรกีก็จงคิดว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านมีศักดิ์ศรีใหญ่มีอำนาจวาส,สนาบารมีมีกำลังกายกำลังใจดีเวลานี้ท่านอยู่เปล่าท่านตายเมื่อท่านตายแล้วเราจะอยู่ไหมล่ะอยู่โชวฟ้าดินสลายไหม โวนนึกถึงอัต,อตภาพของร่างกายที่ผ่านมาแล้วเท่าไรเป็นคนเท่าไรเป็นสัตว์เท่าไรเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาเป็นพรหมเท่าไรนทำไมขังอยู่ไม่ได้ทําไมมันหลงเหล,ล,ลานหลงไหลไฟฝันเมามันเพื่ออยากทรงอยู่ของชีวิตหาสถาความทรงอยู่ของชีวิตต่อไปมันไม่มีหรักลูก อย่าแสวงหาไม่เกินพอดีเลยต่อท้ายไปก็ขอย้อนต้นนิดเมื่อสมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็เราเป็นหนอพระบรมพงโพดีสัตวมีนามว่าปาจิตกุมารเป็นลูกของพระราชาเมืออะไรพ่อจะไม่ได้อยู่แถบจังหวัดอบบนนุบลราชธาน,นีเมืองแถวนี้พระราชาสมงพระนามลงท้ายว่าพรหมทัต และก็บางเอิ่นท่านผู้นี้ปาจิตตุกรมันพอพอที่จะครองราชสมบัติได้พระราชวินดาต้องการในห,หาหญิงที่พอใจท่านไปหาใครท่านก็ไม่รักสักคนว่าหน้ามนคุณสตรีทั้งหลายดีแสนดีแต่ก็ไม่เป็นท้วยที่ถูกใจพระราชวินดาก็หนักใจจึงเรียกหนมาโหนมาพยากรณ โนนี่ก็โหนจริงๆแถมห้อยแถ,แถมแขวนด้วยเปล่าก็ไม่สับแกลงเช่นลงหยิบอะไรกันดานเช่นนวนมนลงเลขฉับฉับฉับเข้าให้เพอลงเสร็จก็พยากรณ์บอกพระสตรีใดในโลกนี้ที่เป็นคู่ครองของปลาเจตุรมาน่ะไม่มีแต่ว่าคู่ครองเกิดแล้วเวลานี้เกิดแล้ว แต่ยังไม่คลอดอ้อโ ho ในอชีพท,ทางวาเกิดอยู่ในทิศนี้ในชี้ตรงมาทิศนี้เวลานี้ยังอยู่ในคันมารดาแต่คนอื่นจะมองไม่เห็นถ้าปาจิตุกมานไปจะมองเห็นมารดาเป็นชาวนานี่มันยหละแต่ว่าเวลาที่มารดาเดินไปแล้วก็ปาจิตุกมารจะเห็นพระสวีกชัดกั้ข้าง,งบนนั่นแหละ หน้ามนคือชมตูวคู่ครองของขปลาจิตตุมานอยู่ในท้องของหญิงคนนั้นโอโ้โหอายุยี่สิบปีคอยนายอดนารีที่อยู่ในท้องมาแต่งงานกันอายุสิบหกก็สาน่หกปียังไม่แก่มากเดี <c oughs> ๋ยวนี้ผูยย้ยญยผู้ชายอายุเจ็ดสิบแต่งงานกับหญิงอายุสิบเจ็ด 17, ยังได้ยังไหวแตวหน้ากลัวไม่เป็นเรื่อง ถ้าเมาแบบนั้นไม่เป็นเรื่องทางแน่เป็นนั้ว่าในที่สุดปาจิตกุมัยก็มาสังเกตการเห็นเป็นตามความเป็นจริงตามโหดทำนายทุกอย่างจึงเป็นลูกจ้างคื่เป็นคนช่วยงานบ้านนั้นแล้วก็ปลอมตัวมาแล้วก็ให้พระราชเวนดาก็ส่งเงินรับๆมาช่วยแต่คนนั้นจนกระทั่งมีความมั่งคั่งสมบูรณ์ ต่อมาจนท่านนารีรักคนนั่คลอดออกมาแล้วก็ประคบประหงมพยายามเลี้ยงก็มเคลื่องเลี้ยงดูเป็นอย่างดีเมื่อยอดนารีได้ยุติหกปีก็แต่งงานกันนี่ขอเล่ารลัลลลตะนารีคนนี้นั้นแปลกฏวเาเกิดขึ้นมาแล้วสวยจริงๆสวยเท่าบุคลีได้ไหมจ๊ะแต่ว่คลี่กันังนั่งอยู่นะคลี่บอก,บอกว่าสวยกว่ารูปร่างคนละแบบ ราะว่านารีรักคนนั้นรูปร่างค,คล้ายสุดทรงเดียวกับแม่สีใช่ไหมแม่สีก็มานะนี่ที่เรานั่งัอยู่นี่เต็มไปหมดนะใช้อำนาจที่ดีขวยยานที่ศกรักใช้ให้มันคล่องพ่อพูดถึงใครจับอาจิตจับทันทีแล้วก็ถ้าสงสัยก็บเม็กจดก็กไดาว่าใครแต่งตัวเสียอะไรจดเยาะๆแล้วก็มาจอยกัน ถ้าไม่มั่นใจพ่อจะตัดสินให้เราไปที่ไหนใช้รมจิตที่นั่นในเวลานี้ปลาจิตตะกุมาก็ยอดเยาวมายคนดีเวลานี้กันโดกก็ไม่เหลือแล้วจากนั้นก็เกิดเกิดแต่ตายมาอีกหลายชาติจนทั้งมาบารรลุเป็นองค์สมเด็จพระบรมโลกกนาคือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเห็นไหมลูกรัก ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าในร่างกายก็พังอีกแล้วนนิพพานเวลานี้เรามีพระบรมสารีริกธาตุเป็นขวัญใจของชาวพุทธทั้งหลายที่บูชากันแต่ว่าพระบรากายเขาองค์สมเด็จพระสงค์ทันบรมศาสดาก็โสูญสลายไปแล้วเห็นไหมว่าโลกหาที่สุดหาจุดจบไม่ได้จำไว้นะลูกนะ พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข่ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์การที่จะตายเข้ามาเป็นทุกข์ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นกฎธรรมดาที่เราอยากจะโง่ไปแบกอราคะเข้ามาแบกบโลภะเข้ามาแบกบโทสะเข้ามาแบกบโมหะเข้ามาแบบ ถ้าเราทำใจเฉยๆไม่สนใจกับราคะความรักเห็นคนก็จะดูแต่หนังพังหนังเข้าไปถึงเนื้อพังเนื้อเข้าไปถึงกระดูกพังกระดูกก็มันตับตายไส้ปอดดูสภาวะความจริงการเคลื่อนไปของร่างกายเพียงเท่านี้ใจแล้วก็ไม่ติดอารมณ์จิตมันก็ปลอดจากราคะแห่งความกำหนัดจินดี แต่ความโรคขมาทีก็ดูว่าคนที่เขเป็นมหาเสถีฐีมีทรัพย์ใหญ่เนี่ยเขาตายแล้วเขาแบกอะไรไปบ้างดีไม่ดีความโรคก,กดตัวให้จมลงไปโซนนรกเยอะแยะไปอย่างพระเทวทัตเป็นต้นและ<ม>อารมณ์แห่งโทสะก็ดูตัวอย่างเทวทัตกัเหมือนกัน,กนเมื่อความปรารถนาไม่สมหวังก็เกิดความโกรธในพระพุทธเจ้าจะฆ่าพระพุทธเจ้าเพื่อยึดอำนาจ ก็ประเพณีแห่งความเป็นพระเขาตัดก,กิเลสพระเทวทัตไปสั่งสมกิเลสก็เลยลงเอเวจีไปยังไม่จบพระเทวทัตแสดงละครยังไม่จบแต่พระพุทธเจ้าแสดงจบแล้วพวกเราก็ขอตั้งสตยาธิฐานถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้วลกูกยกมือไหว้น้อมใจนมัสการ คิดว่าทำใดทีด่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบรณ์แล้วขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทุกคนบรรลุทำนั้นในชาตินี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะแล้วก็จงยาขออย่างเดียวนั้นลูกขอแล้วท่านให้ให้แล้วเราก็ต้องจัดทำปฏิบัติราคะจะกําจัดด้วยอำนาจกามชันทะกับกายคตานุสติ โลภะกาจัดด้ความเห็นใจซึ่งกันและกันและก็มีทางการให้เป็นในสังหารวัตถุโทสะเราจะกําจัดได้ด้วยอำนาจเมตตาบารมีโมหะตัวนี้ก็ใช้ปัญญาดูของจริงที่เราฟังที่พ่อโพูดมาว่าแต่ละคนแต่ละคนเกิดกันมาไม่จบไม่จบเราจะไปเกาะไอ้จุดที่ไม่จบที่เพื่อประโยชน์อะไร นักษากำลังใจไว้ในขอบเขตให้จิตมาสงัดคล้คลายๆกันอยู่ในห้องคนเดียวแล้วคอยระวังห้องอย่างที่พระบาทสมเด็จเจ้าอห,หัวทรงตรัสถ้าอารมณ์จิตของเราเสงัดแนบนิ่งอยู่ในกำลังของสิงก็ดีเขาสมาธิก็ดีเขาวิปัสสนาญาณก็ดีกิเลสทั้งหลายเหล่านี้มันไม่กล้าเขา้าเพราะว่าเรามีสติสมัยยะคอยมองหน้ามันอยู่เสมอ มันกลัวตาใจไม่ได้กลัวตาเนื้อมันกลัวตาใจถ้าตาเนื้อเนี่ยมันวิ่งเข้าใส่ถ้าจาตาใจมันกลัวพ่อจะพยายามสอนให้ลูกรู้จากวิธีใช้ตาใจนั่นเนป็นปาจิตตะกุมารรายนั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาใหมา่ตั้งหลายครั้งเวลานี้ร่างกายก็พังพระองค์ไปนิพพาน ไปดูพวกวรมันทั้งหลายที่มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ในเวลานั้นเวลานี้ร่างกายเขาอยู่ที่ไหนซากศพเขาทิ้งไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นอันว่าโฉมตรูเวลานั้นมีอำนาจราชศักิ์ปกครองที่นั่นยึดเมืองที่นี่ความจริงเขตนี้มันเป็นเขตไทยเขตละวะก็คือเขตไทยเขามาตั้งอยู่ในแดนเข,เนนะขมรนครวัด,ดนครธมนนท์ เขาสร้างอยู่ในเขตนนนแต่ถ้าว่าอาศัยที่เรานะมีมากกว่าเขาแต่เราไม่ได้รวมตัวกันเขาก็ถืออานาจมาตั้งเมืองปั๊บเขาให้นี่ยบอกคนที่อยู่ตั้งแต่นี้ถึงนี่ไปต้องอยู่ในบังคับปัญชาของฉันในเมื่อพวกเราไทยเรามันไม่ได้รวมตัวกันเราก็จำยอมอย่างนี้เขาเรียกว่าประเภทจำยอม แต่คนที่จำบังคับกับคนจำยอมต่างคนก็ต่างคนจำตายไปไ้วยกันทั้งหมด <c oughs> เนี่ยนี้ก็ตอนดั้มบันเลงก็ได้เพลงมนทิ่งทึ่งถิ่งทึ่งถิงถ่งทึงง่งปีโหยโหยนยนใจต่มันเพะดีมากจะได้สะดุดใจว่าความตายมันเข้ามาถึง <c oughs> ความตายมันเดินเข้ามาหาเราทุกลมหายใจเข้าหายใจออก <c oughs> ให้ใจเข้าครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาครั้งหนึ่ง ให้ใจออกครั้งหนึ่งชีวิตเก่าสลายไปครั้งหนึ่งให้ใจใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งชีวิตใหม่มาเกิดมันต่อติดต่อกันถ้าลมให้ใจขาดตอนเมื่อไหรให้ใจเข้าแล้วไม่ให้ใจออกให้ใจออกแล้วไม่ให้ใจเข้าก็ตายแน่นึกภาพทึ้งความตายลกรััหมดละครตัวอย่างก็คือฟาจิตตกมารและวิชายา มันดาพวกวรมันทั้งหลายขุนแผนโบครีในที่นี้ท่านแน่คนสำคัญก็มาไม่กันคนสำคัญก็คือวันทองที่ก็หาว่าเป็นชู้แต่ความจริงไม่ใช่คุณช้างได้ก็มาโอ้โพญาพยาพานุมาติหัวไม่เหม่งก็มามาด้วย วันนี้เล่นเรื่องคุณช่างคุณแผงกันดีไหมแสดงละครซะเลยไปไงตายแง่แก่ท่านบอกว่าตายแง่แก่ไปหมดแล้วเวลานี้มีแต่ผีช่างผีแผนแล้วคุณช่างคุณแผนไม่มีวันทองเหลาทองโบคลีทอมเบลสีใครแต่ใครคุณไกลคุณไกลคุณใกล้ไม่มีมีแต่ผีหมดเลือว่าไงก็ว่าไปเวลาเหลืออีกแปดนาทีเอาอีคุณ อย่าบอกลูกบอกหลานมายังไงชีว้วปที่ใครล่ะราวทองพันนวดีสีโสภาคใช่ไหมใช่โจค่ะว่างนะว่ายังไงหรือบอกว่าพูดยอ่อยๆสิลูกจะได้จำได้ถ้าก็บอกฉันมาสิจให้พูดไปายังไงถ้าบอกสอนลูก ว่าลูกทุกคนพ่อเหนื่อยมากลูกก็เหนื่อยมากอย่าลืมอย่าไปหาแต่พ่อเหนื่อยมากที่ลูกจะเสียกำลังใจ <c oughs> แค่บอกว่าถูกลูกเหนื่อยมากแต่พ่อเหนื่อยคนเดียวเพื่อลูกต้องเป็นร้อยเป็นพันถ้าลูกหลายคนเหนื่อยเพื่อพ่อคนเดียวอย่าลืมนะว่าพ่อมันยุ่งนะ มันหาเรื่องเลยอยู่ตลอดเวลานี่เธอต่อ่าเหนื่อยเพื่อลูกใช่ไหมบอกว่าใช่ที่ทํานี้ทําเพื่อลกูกแล้วก็ทําเพื่อนคนทุกคนความจริงธรรมะของพระพุทธเจ้าพอกินพอใช้แล้วถ้าจะกินจะใช้แต่ว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เขานี่ก็ต้องหาเพื่อลกูกสร้างว่ายังไงอกีกชี้ไปที่นาฬิกาเวลาเหลืออีกหกนาที ไว้ขอเตือนว่าเขาแม่ขอสั่งว่าทุกคนที่มานี่เป็นลกทั้งหมดบางชาติอาจจะเป็นลูกคนอื่นแต่ก็ผ่านมาผ่านในฐานะผ่านเธอที่เป็นแม่มาก่อนก็ขอสั่งลูกทุกคนว่าทำใดขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พ่อแนะนำแล้ว ขอลูกทุกคนจงตั้งอารมณ์นั้นนักษาอารมณ์ทรงทำมันนั้นไว้ด้วยดีจงอย่าคิดว่าชีวิตตินสีของพ่อจะอยู่กับลูกตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเวลานี้ร่างกายมันบุกปรับเต็มทีแล้วเกือบจะทนไม่ไหวจะต้องอาศัยกําลังใจข้ารประคับประคองอีส่วนหนึ่ง แต่กําลังกายอย่างเดียวมันทรงตัวไม่ไหวฉะนั้นถ้าลูกทุกคนยังรักพ่อยังรักแม่ก็ขอให้ทุกคนรักษาความดีที่มีอยู่แล้วให้เหมือนเกลือรักษาความเค็มและก็จงสร้างความดีตลอดไป ขึ้นชื่อว่าความดีใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศรรสาศรรสาสันดาสมาสัพพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้แล้วขอลูกทุกคนจงนำไปประพฤติปฏิบัติโดยส่วนสุดที่มีความสำคัญนั่นก็คืออย่าเมากายจนเกินไปนี่เป็นถ้อยคำเข้าไม่สีนะ อย่าเมากายอย่าเมาชีวิตจงอย่าคิดว่าร่างกายของใครดีดูร่างกายของเหล่านี้มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมและมีความเสื่อมโทรมเป็นธรรมดาไม่ไช้ามันก็พังอยู่คนเดียวมีความสุขสุขอย่างคนคนเดียวแต่ก็ทุกอย่างมีขันห้าแคนั้นขอลูกทุกคน จงตั้งหน้าตั้งตาปลงจิตคิดว่าอนิจจาวาเดสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนเมื่อเกิดขึ้นก็เสื่อมไปคือแก่ไปทีละน้อยละน้อยสุดโ่วนไปอุปาชิตวานิรุชันติเมื่อเกิดขึ้นแล้วในที่สุดมันก็ตาย ให้เอาใจนึกถึงภาพของคนตายเพราะเวลานี้คนที่เขาตายมันนอนอยู่ข้างหน้าของเราสภาพมันเป็นยังไงเตสังมูปสโสุโขร่างกายที่เปื่อยเน่าอย่างนี้ถ้าเรางดไม่มีจะได้แล้วองสมเด็จพระบพิตแก้วกล่าวว่าจะมีกายแก้วคือพระนิพพานอาแม่สีเธอบอกว่าเธอแนะนําเท่านี้นะ และขอก็หมดท้ายว่าขอลูกทุกคนนึกถึงสภาพนี้ไว้เป็นปกติ <c oughs> อย่ารื่นเริงจงเกินไปและก็จงอย่าทำใจหดหู่เมื่อกดของกรรมมาถึงเราจะต้องสู้เพื่อหักล้างในการเกิดเราจะไม่เกิดต่อไป ขอให้ทุกคนรักษาก,กำลังใจอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าว,ว่าเราจะทรงไว้ซึ่งความดีไม่มีความเลวตามกำลังของจิตตอนนี้เวลานี้ทุกคนมีจิตเป็นทิพย์ให้รักษาความเป็นทิพย์ไวให้ดียิง่งต่อสู้ต่อประสักทุกอย่าง เราต้องเป็นโลกที่มีความกตัญญูรู้คนเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คนในบุคคลของชาติในคนในชาติเดียวกันในชาติอื่นไม่ว่าชาติไหนใครทั้งหมดถ้าเขามีคุณกับเราเราจะสนองคนท่านด้วยความดีอารมณ์ใดที่เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีจงตัดอารมณ์นั้นไปรักษากำลังใจไว้เพื่อพระนิพพานโดยเฉพาะ จิตหหนคิดทนไม่ว่าไฟร้ายที่จะไม่ใจคือหนึ่งราคะความรักในระหว่างเพศโลภะความโลภก,กอบโกยทรัพย์สินมากเกินไปโทษสะอันตร,รายใหญ่คือความรุ่มร้อนของใจเกิดแต้มน้อยของความโกรธในจิตใจที่มองไม่เห็นโทษที่เรียกกันว่าโมหะคือความหลงจงอย่ามีในจิตของโลกถ้าลงท้ายว่าแม่ขอลาก่อน ขอประวามปรารถนาดีของแม่จงมีแก่โลกทุกคนสวัสดีเข้าไปแล้วทุกครับ่องดูเวลาเวลานี้ถึงเวลาสิบห้านาิกาพอดีถ้าอยากค,คุยกันไปอีกก็ไม่ไม่ไม่จบอ,อ่ข้อพูดไม่จบจบเสียงหมดเสียงมันอไรตายเมื่อนั้นถ้ายังไม่ตายก็มีเรื่องพูดคิดว่าการคุยกันวันนี้นะ คิดว่าลูกของพ่อซึ่งเป็นคนดีคงจะมีประโยชน์กับลูกบ้างไม่มากก็น้อยตามสมควรเอาดเวลาหมดแล้วแล้วก็ลาดิลาไม่สีฮะลาแต่คุณช้างหัวไม่เหม่งใอย่ใอย่กหย่กะมัดอย่ากมัดยังเพราะว่าหัวไม่เหม่งทำท่ากหมัดเก่งนะเนี่ยลาบคกี้ลาทุกทุกคน และขอบคุณท่านผู้ที่ทรงอธิสมานกายที่มากากกระบวนการใหญ่ของเราท่านได้สนองความดีกับพวกเราคือรักษาและมัตวังภัยอันตรายให้และอย่าลืมว่าเทวดาหรือพรหมทั้งหลายต้องรักษาและได้เพียงแก้กฎของกรรมเท่านั้นถ้าสิ่งใดที่เป็นเหตุเกินวิสัยท่านก็ไม่สามารถจะโควบคมเราได้เอาละลูกรักทุกคนเตรียมตัวขึ้นรถได้แล้ว ก่อนจะไปก็ใช้กำลังใจลาโบคีถ้าไม่เห็นตัวกันนึกเรืองสารเพียงเท่านี้ก็ใช้ได้สวัสดี